สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวกันนะนะคะ วันนี้จูจะพาเพื่อนๆมาดูช็อปนี้เปิดใหม่ค่ะ ยี่สิบสี่ Wash นะคะ ซักอบบริการตัวเองนะคะ อันนี้เขาเปิดบริการนะคะ เปิดบริการวันนี้นะคะ เปิดวันแรกแล้วก็ฟรีนะคะ ฟรีห้า ห้าวันนะคะ ซักฟรี ซักฟรีห้าวัน ซักฟรีห้าวันนะคะ วันนี้แล้วก็มีราคา ราคาการซักนะคะ ว่ากี่กิโลราคากี่บาทนะคะ ตามป้ายนี้เลยนะคะกำลังเปิดใหม่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่วงนั่งรอนะคะ ช่วงนั่งรอก็จะมีบริการนี้เลยค่ะ ถ้าเราอยากทานอะไรก็สามารถทานได้เลยนะคะ แล้วก็หยอดเหรียญ เหมือนเราไปซื้อของตามห้างต่างๆ ก็จะมีตู้หยอดเหรียญแล้วก็มีน้ำดื่มให้บริการ แล้วก็ยังมีโต๊ะนะคะ โต๊ะให้นั่งรอช่วงซักด้วยค่ะ อยู่ที่ถนนศรีจันทร์นะคะ ปั๊มบางจาก แล้วก็คาแคร์ของน้องชายนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามมากค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยู่ขอนแก่นแวะมานะคะ บริการฟรีนะคะ บริการซักฟรีค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถเปิดให้บริการแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้แถวนี้นะคะ มาได้เลยนะคะ มาได้เลยค่ะ ที่ปั๊มบางจากนะคะ ค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาแจ้งข่าวดีค่ะ ฟรีห้าวันนี้นะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ใครที่เดินทางไกลหรือว่าเพิ่งมาขอนแก่นนะคะ ไม่มีเสื้อผ้าที่ใช้แล้วนะคะ สามารถเอามาซักได้เลยค่ะ ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะคะ ใส่แล้วก็มาซักได้เลยนะคะ มีบริการพร้อมเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ สะอาดมากเลยค่ะ แล้วก็ใกล้ถนนใหญ่ค่ะ ไม่ไกลมาก แล้วก็ติดปั๊มบางจากเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ